ก็นะครับจากที่ได้ดูคลิปเปิดกล่องไปนะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันกับ MSM-07S Z'GOK นั่นเองนะผมนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ใน Mobile Suit ภาคของ Mobile Suit Gundam 0079 นะผมนะ หรือว่าภาคแรกนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งของ zeon นะครับผมนะ ซึ่งชาอัสนับเบิลเป็นคนขับนะ ถ้าเป็นตัวสีแดง ส่วนที่เป็นตัวสีน้ำเงินออกฟ้าๆหรืออะไรตัวนั้นคือจะเป็นของพวกพลทหารอื่นๆนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นไทใต้น้ำนะครับผมนะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะมา ดูรายละเอียดของมันกันนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดลปี 2001 นะครับผมนะ เท่ากับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคือมีอายุประมาณ 23 ปีแล้วนะครับผม นะ ถือว่านานมากๆเลยนะครับ คือถ้าจับมันมายืนเฉยๆมันก็จะดูแบบ แปลกๆนิดนึงแต่ก็ดูแบบมันก็ดูขลังอยู่นะสีแดง นะครับผม อันนี้คือฝ่าเท้านะครับ คือต้องบอก detail ส่วนหัวก่อนแล้วกัน detail ส่วนหัวเนี่ยคือส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ย ก็จะเป็นชิ้นหนึ่งเลยนะครับผมนะ แล้วก็ตัวส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยยัน ที่เป็นรูๆตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็น สีดำชิ้นหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งตัวตาเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับผมนะ เท่ากับว่าคุณไม่สามารถขยับตาได้ นะครับ นะ อันนี้ก็เป็น ด้านหลัง นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง คือเจ้าตัวเนี้ยก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ยผมค่อนข้างตีกับมันอยู่สักแป๊บหนึ่งเรื่องของการประกอบเข้านะครับผมนะ ซึ่งพวกข้อต่อของมันเนี่ยคือที่เป็นป้องเนี่ยมันจะเป็นข้อต่อ1อัน2อัน3อัน4อัน นะนั่นก็1 2 3 4เหมือนกันนะผมนะที่เป็นส่วนขา ซึ่ง คือผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันนะว่าไอ้ ตัวเนี้ย มันแข็งแรงแค่ไหนนะ เพราะผมเพิ่งประกอบเสร็จวันนี้แล้วก็มาถ่ายรีวิวให้ดูกันเลยนะผมแต่ที่ตอนประกอบเข้าไปเนี่ยคือบอกเลยว่าจุดด้อยของมันคือการที่ประกอบเข้าตัวตรงส่วนขานะที่ผมเจอคือแบบมันน่าหงุดหงิดมากเลยก็คือ เราต่อเข้าไปใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูคลิปด้วยกันผมถ่ายวางแผนไว้ก่อนนะ แล้วผมต่อเข้าไปเนี่ย ปั๊บ ไอชิ้นส่วนที่มันเป็นเดือยต่อเนี่ยคือมันก็สไลด์หลุดมา ผมก็ต้องต่อเข้าไปใหม่เงี้ยคือแบบมันค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญสำหรับ ส่วนนี้มากนะครับผมนะ แต่ก็มองภาพรวมของตัวนี้คือผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะผมนะคือดีไซน์มันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนใครมันดูแปลกๆดีซึ่งชอบ นะผมนะและซื้อมาก็จะ เอามา เล่นด้วยนี่แหละ คือ มีคนบอกว่ามันแข็งแรงมากนะครับผมนะไอตัวนี้ มันมีคนทำท่าแบบ บีบอยด้วย ก็เลยอยาก ที่จะ ลองดูนะครับผม นะ รู้ว่ามันไม่ได้ว่ะ มันอาจจะ หนักเกินไปมั้ง แต่พวกข้อต่อแล้วพวกนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ อาจจะหลวมง่ายนะครับผม ก็ต้องระวัง ในส่วนของพวกข้อต่ออะไรพวกนี้เพราะว่าข้อต่อมันค่อนข้างที่จะ ลื่นไหลมากๆนะครับ คือไม่รู้จะพูดอะไรกับตัวนี้คือมันแบบ ขยับเล่นครั้งแรกไงก็ ระมัดระวังในการเล่นกันหน่อยรายการมันอาจจะมี หลุดเลิดบ้างนะครับ แขนมันเท่ากันปะวะ อ๋อเท่ากัน <laughs> นะ คือ นี่ ตีลังกาได้ด้วย ซื้อมาก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะ <laughs> มันจะท่าสนุกนะครับผมนะมันก็สนุกปันๆดีนะสำหรับตัวนี้นะส่วนสติกเกอร์ที่ให้มาเนี่ยคือมันเป็นสติกเกอร์ที่เป็น จะพูดว่าไงมันก็คือสติกเกอร์ยุคเก่าอะนะปี 2001อะแต่บอกเลยว่ามันติดดีกว่าพวกสติกเกอร์ฟอยล์ใหม่ๆอีกนะครับผม นะถ้าสังเกตดีจุดสีขาวเนี่ยมันจะมีรอยแบบเคอะๆขะๆสะดุดๆนิดนึงนั่นก็คือรอยแกะนะครับผมติดผิดด้านนะครับผมนะ นั่นแหละแต่ในการประกอบของตัวนี้ คือต้องบอกว่ามันอาจจะมีบางชิ้นนะครับผมที่มันอาจจะมีติ่งๆมานะเลยโดนกล้องบ่อยจังล่ะ หรือจะเป็นแบบพวก ยังไงอะ เศษ นะครับผมนะ เศษพลาสติกแบบที่มันเกินมาอย่างเงี้ย มันอาจจะดูไม่เรียบร้อยนะผมนะเพราะว่าเป็นโมเดลเก่าด้วย นะครับแต่บอกเลยว่าโดยรวมนะคือใช้ได้ นะครับผมนะ ดีไซน์ถือว่าค่อนข้างดีแต่จุดขยับต้องระวังนิดนึงสำหรับตัวนี้นะผมถ้าเต็ม10เนี่ยผมให้ประมาณ6แล้วกัน นะตอนแรกกะให้5แต่แบบเอา6ไปแล้วกันนะน่าจะคุ้มสุดนะครับผมนี่แค่ต่อดิบนะครับผมนะต่อดิบติดสติกเกอร์ นะไม่ได้ตัดเส้นนะครับผมนะดูอันนี้ยังไม่ตัดเส้นก็ดูแบบมันก็ดูเท่แล้ว นะครับบอกเลยว่าตัวนี้น่าจัดนะในราคาที่ไม่เกิน300บาทเท่านั้นนะผมนะคุณไม่ได้ฟังผิดหรอกตัวนี้มันไม่เกิน300บาทนะครับ โดนกล้องบ่อยจังเลยแหม คือถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหา ซื้อกันได้นะเพราะว่าตัวนี้นี่มีกันให้ควักเลยนะหาซื้อได้ง่ายมากๆนะครับผมนะ ก็ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันแล้วกัน หาซื้อด้วยแล้วกันนะครับผมนะแต่บอกเลยว่าต้องระวังในส่วนของพวกข้อต่อตอนประกอบเข้าตัวนะครับผมนะ ควรระวังส่วนนั้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ